งานนี้เรียกว่าตรวจสอบกันถึงพริกถึงขิงกันเลยทีเดียวหรือจะเรียกว่ากัดไม่ปล่อยนะครับสำหรับทนายอนันต์ชัยชัยเดชทนายความกระดูกเหล็กหลังจากรับมอบอำนาจจากพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะครับให้ไปยื่นเพิกถอนสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย กับอธิบดีกรมการปกครองและให้เวลาสามสิบวันนะครับเข้าใจว่าตอนนี้ก็น่าจะผ่านมาเป็นสัปดาห์หนึ่งแล้วก็ยังไม่ได้เห็นท่าทีของ อธิบดีกรมการปกครองว่าจะว่ายังไงสามสิบวันจะยุบทิ้งสมาคมพี่ศรีหรือไม่ ที่บอกว่าถึงพริกถึงขิงเนี่ยนะให้ดูภาพนี้ก่อนคุณผู้ชมครับเป็นผลงานของทนายอนันต์ชัยอีกแล้ว แผนที่พิกัดนี้คือที่ไหน แล้วตึกอาคารพาณิชย์สูง สามสี่ ชั้นนี่ชั้นล่างนะครับ คืออะไรอ่าคืออะไรโอ้โหแกตามตามถึงถ้าเป็นภาษาชาวบ้านเนี่ยตามถึงบ้านเลยนะครับเนี่ยนะ โดยบอกว่านี่หรือคือสำนักงานแห่งใหญ่สมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ทนายอนันต์ชัยว่าแบบนี้นะฮะ บอกว่าหลังจากได้รับมอบอำนาจให้การตรวจสอบผมก็อยากทราบจริงๆว่าสมาคมที่ว่านี้มันตั้งอยู่ที่ไหนแล้วมีความน่าเชื่อถือหรือไม่ พบว่าที่ตั้งของสมาคมของศรีสุวรรณเนี่ยนะครับอยู่บ้านเลขที่ห้าซอยปทุมคงคาเขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานครเป็นอาคารพาณิชย์สามชั้น ผมจึงอยากให้ประชาชนช่วยกันพิจารณาดูความหรูหราน่าเชื่อถือหรือไม่ เห็นใช้เป็นสำนักงานแห่งใหญ่ร้องเรียนเยอะแยะมากมายอ๋อเขาอยากรู้ไม่ได้ต้องการแรงเขาอยากรู้ ว่าการทำงานเบื้องหน้าเบื้องหลังเป็นยังไงเพราะว่ามีสำนักงานที่ตั้งประกาศเอาไว้อย่างชัดเจนและก็ไปยื่นคำร้องตรวจสอบผู้คนมากมายนะครับ เอ่อแต่ทนายอนันต์ชัยบอกว่าแต่ที่แน่ดร.ฐิติมาซึ่งถูกแอบอ้างว่าเป็นกรรมการและเหรัญญิกของสมาคมได้มีหนังสือถึงผมและพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์แล้วว่าไม่เคยทราบเรื่องการจดทะเบียนสมาคมไม่เคยจัดประชุมไม่เคยทำบัญชีงบดุลเลยนะ ผมอยากให้ศรีสุวรรณมาตอบข้อสงสัยเหล่านี้ให้ประชาชนทราบหน่อยในเมื่อท่านไปร้องเรียนคนอื่นๆเอาไว้มากมายเท่าที่ตรวจพบตั้งแต่ปีหกสองถึงหกห้า สามร้อยห้าสิบสองเรื่องทางสมาคม โปร่งใสสะอาดหรือไม่ถามนะทางสมาคมมีความ โปร่งใสสะอาดหรือไม่ผมเชื่อเหลือเกินว่าประชาชนทุกท่านอยากรู้ช่วยตอบหน่อยอย่าเฉยผมและประชาชนจะรอฟังคำตอบจากศรีสุวรรณเห็นไหมฮะอ๋อนี่เขามีภาพเยอะเลยนี่คุณผู้ชมครับ นี่อันนี้สองภาพเป็นคล้ายๆกับตึกพาณิชย์สมัยก่อนนะครับ ก็จะเก่าๆหน่อยแต่ไม่รู้มัน ไม่รู้เขาอาจจะเป็นสไตล์เลยนะคุณผู้ชมวินเทจหรือเปล่าถ้าผม เรียกผิดนี่ขอไปอาจจะเป็นพี่ศรีเขาอาจจะชอบสไตล์วินเทจนี่หลังนี้หลังนี้เนี่ยที่มีประตูเหล็กเนี่ยนะอ่า อ่าอีกก็อาจจะชอบสไตล์วินเทจหรือเปล่ามีคนทำงานหรือเปล่าหรือทั้งสมาคมมีคุณศรีสุวรรณทำงานอยู่คนเดียวอันนี้เราก็ไม่รู้ไง ก็ต้องรอตรวจสอบกันต่อไป อืม อืม ก็คงเป็นสไตล์วินเทจนะแต่ราคามันก็ไม่ถูกนะครับ ถ้าที่ติดถนนเนี่ย อาคารพาณิชย์ติดถนนในประเทศไทยนะครับ แต่ก็ออกทรงวินเทจหน่อย โอ้โห ต้องบอกว่าตรวจสอบกันถึงพริกถึงขิงกันเลยทีเดียวนะครับ กัดไม่ปล่อยหลังจากนี้ จะมีอะไรเปิดเผยออกมาอีกต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดครับ หากคุณผู้ชมชื่นชอบสื่อแบบยุคล สื่อแบบ Easy ยุคล ทีมข่าว Easy News และก็ต้องการอุดหนุนสินค้าจากชุมชนนะครับ บ้านเกิดเมืองนอนของผม ยุคลวิเศษสังนะครับ ที่อำเภอปัวจังหวัดน่าน ผมมีผลิตภัณฑ์จากชุมชนของดีของอร่อยของเด็ดนะครับ มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ขออนุญาตนำเสนอนี่ฮะไส้อั่วที่เห็นขาวๆนี่มันเป็นน้ำแข็งนะครับ ผมออกมาจากช่องฟรีซเพราะผมก็ใช้วิธีการสั่งมารับประทานเหมือนคุณผู้ชมเหมือนกัน เพราะว่าพื้นที่การผลิตเนี่ยจะอยู่ที่จังหวัดน่านนะครับ จังหวัดน่านของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นไส้อั่วนะครับ น้ำหนักครึ่งกิโลกรัมมีสองแบบนะฮะ มีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดจริงๆแบบเผ็ดก็ไม่ได้เผ็ดมากมายสักเท่าไหร่นะ มีสองแบบนะฮะ น้ำหนักครึ่งกิโล เป็นไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อน หากคุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจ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 เข้ามาได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ แต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมพิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์แล้วเนี่ยทีมงานเขาตอบรับช้า เพราะมันอาจจะไปปะปนกับคอมเมนต์ข่าวอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะฮะ เอาชัวร์ครับคุณผู้ชมเข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่าง ด้านล่างจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมเห็นไหมฮะลิงก์ไลน์ด้านล่างคุณผู้ชมกดเข้าไปในลิงก์ไลน์เลยแล้วก็เข้าไปสั่งซื้อในแอปไลน์เหมือนกับที่คุณผู้ชมคุยไลน์กันนะทักทีมงานเข้าไปข้อความมันจะบันทึกเอาไว้ในนั้นนะมันจะชัวร์กว่าการเม้นว่าสนใจเข้ามาในคอมเมนต์หรือไม่อีกช่องทางหนึ่งนะครับก็ inbox ครับหรือว่ากล่องข้อความเพจ Easy ยุคลหรือว่า Normal ยุคลก็ได้นะครับพิมพ์หรือว่าทักเข้ามาว่าสนใจนะครับอันนี้เป็นไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อนนะครับน้ำหนักครึ่งกิโลกรัมถามว่าอร่อยขนาดไหนยังไงผมขออธิบายคุณผู้ชมแบบนี้ ผมเนี่ยเป็นคนเหนือกินไส้อั่วมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะสามารถตอบได้ว่าไส้อั่วแบบไหนอร่อยหรือ อร่อยน้อยอร่อยมากหรือไม่อร่อยนะครับ อันนี้ผมกล้าพูดเลยนะฮะว่าเป็นไส้อั่วที่ผมกินตลอดแล้วก็อร่อยที่สุดตั้งแต่ที่ผมเคยทานมาอย่างนี้เลยนะ อร่อยที่สุดไม่ได้โม้ด้วยนะสาบานเลยนะครับอร่อยที่สุดตั้งแต่ที่ผมเคยรับประทานมาคือสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราไปเที่ยวบ้านเพื่อนเด็กต่างจังหวัดจะจะมีโมเมนต์นี้ก็คือเราจะรู้เลยว่าบ้านเนี้ยเขาทำอะไรอร่อยบ้าง อย่างบ้านผมเนี่ยเวลาเพื่อนมาเที่ยวก็จะบอกว่าแม่ชอบทำแม่กำแกงฮังเลอร่อยนะแม่ทำ ไข่พะโล้อร่อยนะแบบนี้เป็นต้น นะ บ้านเพื่อนก็เหมือนกันบ้านเพื่อนคนนี้เป็นเพื่อนสนิทกันนะก็แม่เขาทำไส้อั่วอร่อยมาก นะแต่หลังๆมาคือคนเหนือบางครั้งเขาจะซื้อไส้อั่วทานกันบางครั้งเขาก็เบื่อ นะเวลาขายในพื้นที่มันก็เลยขายอาจจะขายได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ หลังมานี้นะครับโลกสมัยมันเปลี่ยนไง มันมีการขายผ่านทางออนไลน์ผมเองก็มีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้นผมก็เลยช่วยประสานช่วยแม่ของเพื่อนช่วยชุมชนขายไส้อั่วให้ นะขายไส้อั่วรายได้เอามาทำอะไรครับสนับสนุนการจ้างงานในต่างจังหวัดเอามาทำทีมข่าว Easy News Easy ยุคนทำโครงการรถข่าวปันสุขนะครับ วันหนึ่งเนี่ยนะครับผมทำไม่เกินสี่สิบชุดเอางี้ดีกว่า จริงๆเขาก็สามารถทำได้เยอะกว่านี้นะแต่ผมสั่งไปแบบนี้เองเพราะผมต้องการให้อย่าทำเยอะเน้นคุณภาพคัดเลือกวัตถุดิบ ทุกครั้งที่ทำทุกครั้งที่ส่งไปให้คุณผู้ชมเนี่ยต้องรักษามาตรฐานมาตรฐานต้องสูงแม้จะเป็นของชุมชนของชาวบ้านแต่ที่เหนือกว่าหลายๆที่เนี่ยนะครับเพราะมันเป็นของโฮมเมด ทำวันละไม่เกินสี่สิบชุดทำไมถึงทำวันละไม่เกินสี่สิบชุดเพราะผมไม่ได้ต้องการรายได้ที่มากมายก่ายกองอะไรผมต้องการคุณภาพมาเป็นอันดับหนึ่งและผมเป็นคนเชื่อในหลักการความพอดีความพอเพียง พอดีพอเพียงพอสุขความสุขไม่จำเป็นต้องเยอะเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็อยากให้แม่ของเพื่อนเนี่ยอย่าไปทำงานเยอะโอ้โหวันหนึ่งขายได้สี่สิบชุดเนี่ยเดือนหนึ่งก็มีรายรับเนี่ย เยอะเลยเยอะเลยนะฮะไม่ใช่น้อยๆแหละครับเมื่อเทียบกับคนที่ทำงานในกรุงเทพเป็นพนักงานออฟฟิศเอาแต่พอดีอยากหยุดวันไหนหยุด นะแจ้งมาได้เลยอย่าไปนับว่าว่าชีวิตเราต้องมีเสาร์อาทิตย์นั่นเป็นเป็นวิธีคิดแบบเดิมๆอย่า อาทิตย์ไหนอยากจะหยุดวันไหนก็บอกมาเลยอยากหยุดก็หยุดอยากทำก็ทำให้ชีวิตเป็นอิสระเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะถ้า ตีกรอบแบบนี้ปุ๊บเนี่ยไส้อั่วมันจะอร่อยทันที คนทำก็ไม่เครียดเห็นไหมคนทำก็มีความสุขมีความพิถีพิถันอยากทำของที่ดีของที่อร่อยไม่ได้ทำในปริมาณที่มากชุดละสองร้อยยี่สิบครับ ชุดละสองร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาคุณผู้ชมเห็นหรือยังว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยกว่าจะมาเป็นไส้อั่วชุดละสองร้อยยี่สิบสนใจพิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาเนี่ยมันมีวิธีคิดมันมีวิธีปฏิบัติมันมีขั้นตอนมันมีรายละเอียดไม่ใช่ว่าอร่อยแล้วก็ขายเลยขายเลย อร่อยขายเลยขายเลยขายเลยนั่นไม่ใช่ยุคลนะครับนะยุคลเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะมีขั้นตอนวิธีการรายละเอียดที่ค่อนข้างซีเรียสเนี่ยลงไปควบคุมเพื่อให้ได้ของดีของอร่อยของมีคุณภาพสำหรับคุณผู้ชมเพราะคุณผู้ชมเนี่ยนะครับติดตามข่าวผมเนี่ย อันนี้ก็เป็นพระคุณอย่างใหญ่หลวงแล้ว เรียนตามตรงนะครับ ด้วยความซาบซึ้งด้วยความขอบคุณมากๆอยู่แล้วแล้วคุณผู้ชมยังมาซื้อของผมอีกเนี่ย ผมก็ยิ่งต้องขอบคุณในความรักความเอ็นดู ที่คุณผู้ชมเนี่ยนะครับมีให้ผมมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นของที่จะเอาไปขายแต่ละอย่างมันต้องของดีมีคุณภาพเท่านั้นไส้อั่วครึ่งกิโลครับมีสองแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดชุดละสองร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือเข้าไปในลิงก์ไลน์ครับ ลิงก์ไลน์จะชัวร์สุดนะครับสอบถามมากับทีมงานหรือไม่ก็ inbox หรือที่เรียกว่ากล่องข้อความเพจ Easy ยุคลหรือว่า Normal ยุคลได้เลยครับ ขอบคุณครับ